สวัสดีครับพี่น้องท่านสมาชิกช่อง YouTube สุขุสุคนเนาะครับผม มื้อนี้ผมแนะนำร้านทรัพย์ทองบริการนะครับมีสินค้ามาเสนอให้กับท่านสมาชิกเนาะครับเพื่อเป็นทางเลือกนะครับสำหรับทุกท่านที่กำลังมองหาเครื่องไปใส่ในงานดัดแปลงใส่สูบน้ำนะครับใส่ปั่นไฟลูกค้าผู้ใดสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า หก หก ห้า สอง สามเนาะ ทางร้านก็จำหน่ายน้ำนะครับแล้วก็มาใส่ในงานดัดแปลงกับทางร้านน้ำนะครับเพราะว่าเอามาใส่แล้วรู้สึกว่า ลูกค้าที่เอาไปกับถือใจนะครับว่า อัตราเร่งรอบ ดีนะครับ อ่านะครับใส่กับรถดัดแปลงหรือว่าใส่กับรถอีแตนนะครับทั่วไปเท่านี้แหละครับผมเป็นเครื่องอเนกประสงค์นะครับสามารถใส่ได้หมดทุกอย่างนะครับ ครับ ด้านในก็จะ มีกระดาษนะครับเป็นกระดาษก็จะมีกล่องโฟมนะครับเป็นแถมมากอะ จะเป็นชุดกุญแจนะครับ เป็นถุงกุญแจนะครับ แจมียังไงกุญแจ คือว่าไงคือครบชุดนะครับพี่น้องซื้อไปนะครับผม นะครับคืออุปกรณ์ที่เป็น อ่าประแจเนาะครับที่มันแถมให้ นะครับอยู่ใน ถุงนะครับเดี๋ยวผมจะเอาก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ลายท่อไอเสียนะครับ นี่เป็นอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ที่ต้องใส่ครับ เครื่อง ก็จะมีห่วงนะครับ ห่วงไว้หมุนนะครับหมุนใส่เวลายกเครื่องนะครับ เวลายกเครื่อง ครับลูกค้าผู้ใดสนใจนะครับโทรมาสอบถามได้นะครับหรือโทรมาสั่งซื้อได้นะครับสินค้าเก็บเงินปลายทางนะครับ แล้วก็ส่วนรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผมสิแจ้งนะครับลูกค้าจะโทรมาอีกรอบหนึ่งนะครับส่วนรายละเอียดว่า เฮาเก็บเงินปลายทางเนี่ยเฮาต้องจ่ายแบบใดอย่างสินะครับผม นี่พยางขึ้น ตัวนี้มันเป็นรุ่น อ่าติด กุญแจด้วยครับผมรุ่นติดกุญแจนะครับ ก็ใส่แบตเตอรี่เลยครับใส่กุญแจไปตึมเลยครับผม เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งนะครับรายละเอียดนะครับสิ่งที่ได้มากับเครื่อง นะครับ แม็กนัมห้าร้อยห้าสิบห้าพัดว่ามีอย่างแน่นะครับผม ทั้งลูกค้านะครับจะได้น้ำมันเครื่องนะครับ ก็จะมี ครับมูเล่นะครับ ซีนิ้วนะครับมูเล่ซีนิ้วนะครับลูกค้าตอบรับค่อนข้างดีนะครับเพราะว่ากำลังส่งนะครับไปติดกับรถอีแตนนะครับถือว่าได้โอเคนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับผม นะครับ นี่ลูกค้าถามไลน์นะครับมาใส่กับงานดัดแปลงนะครับกับรถไถดัดแปลงนี่ก็ สวยงามเลยนะครับสวยงามนะครับ แม็กนั่มนะครับ ชื่อนี่คือแม็กนั่มนะครับเครื่องแม็กนั่มนะครับ ร้อยห้าสิบห้าพัทนะครับ ครับหน้าตาก็สวยงาม อะไรนะครับอะไรก็สามารถใส่ตัวเดียวกับ เจ้าตลาดราคาจับต้องได้พี่น้องเป็นสินค้าเก็บเงินปลายทางเอาไปนี่คือพร้อมใส่นะครับพร้อมใส่นะครับผมตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับผม โทรมาสอบถามรายละเอียดก่อนก็ได้นะครับเป็นสินค้ามอก เป็นสินค้ามอก นะครับ ถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาเครื่องสิบห้าแรงนะครับ ครับเดี๋ยวผมติดให้เบิ่งครับผมเดี๋ยวก็เติมน้ำมันเติมน้ำผมเติมน้ำมันเครื่อง ครับเติม สามลิตรนะครับเกือบเบิดพุละครับผม ครับจะใส่น้ำยาหล่อเย็นนะครับ น้ำยาหล่อเย็นนะครับให้ลูกค้านะครับ เติมน้ำมันครับผมน้ำมัน บี เจ็ด เท่าเลยครับพี่น้อง เติมน้ำมัน บี เจ็ด เท่านี้ละ ครับผมเดี๋ยวต่อแบตเตอรี่นะครับผม แดงก็คือบวกนะครับผมอันนี้คือผมจะสตาร์ท ให้ลูกค้าเบิ่งนะครับ ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียง อันนี้คือลบนะครับสีดำ สีดำเนี่ยก็ คีบใส่โต๊ะเครื่องนะครับ น็อตนะครับน็อตก็ได้ ขั้นตอน นะครับต่อ ระบบไฟนะครับใส่ในสตาร์ทครับมีสมีแล้วครับผม แดงก็คือบวกนะครับ บวก ส่วนดำก็คือลบนะครับ เอาไปคีบใส่ ตัวเครื่องนะครับอันนี้เป็นความรู้พื้นฐานครับ หลายท่านก็เฮ็ดเป็นอยู่แล้วล่ะแต่ว่าผมเฮ็ดให้เบิ่งนะครับบางท่านก็อาจสิถามนะครับผม ครับก่อนสตาร์ททุกเทื่อนะครับพอดึงคันเร่งนะครับดึงคันเร่งขึ้นมาให้หม่องเดินเครื่องนะครับเร่งเครื่องนะครับผมผม ครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับผม โทรมาสอบถามสั่งซื้อหรือสั่งซื้อนะครับได้ที่ร้านทรัพย์ทองบริการนะครับ อำเภอวานรนิวาสนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า หก หก ห้า สอง สาม ครับ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า หก หก ห้า สอง สาม ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ